สองร้อยยี่สิบหกล้านท่านผู้ชม เงินเดือนเราอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันต่อวีคด้วยโอ้โห คือเราเก่งขนาดไหนวะ clean sheet สามสิบโคตรเก่งโคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตรายครับ ขออนุญาตนะแต่งทรงผมนิดนึงเปลี่ยนทรงผมหน่อยครับเอาไปทางหล่อเลยไหม เอนโดครับเอนโดตอนแรกเป็นอันนี้ไง มันก็เท่นะไม่ใช่ไม่เท่นะแล้วเปลี่ยนแนวบ้าง ตรงนี้แบบยุคเก่าเลย แต่ผมชอบผมยาวนะมันก็จะแบบคลาสสิกดีอ่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเปลี่ยนทรงผมกันบ้างครับไม่ตัดผมตัดแพ้วแล้วอ่า เจอกับแมนซิตี้ครับนี่หน้าเราเป็นโคตรเท่ เอนโดมามารุครับนะ ขออนุญาตวัดเชิงกับซิตี้สักหน่อยนะว่ามันยังไงอ่ะอืม
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
มันค่อนข้างจะเล่นยากเลยนะเพราะว่า เราเป็นโกล
And the floodlights are shining down on the players here in the Spanish capital of Madrid.
บางทีจุดโทษจุด เทิดเนี่ยมันก็เซฟ ยากครับ
We're at the Bernabeu. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
นะครับเจอ กันที่บ้านเราก่อน เลย เปลี่ยนทรงผมมาใหม่ครับนี่เอน โดมามารุ
And we're getting down to the wire in the UEFA Champions League. Tonight, the first leg of the semi-final coming right up.
มา
It's Real Madrid
semi-final นะ
facing... And so the starting eleven for Manchester City.
ซิตี้ก็ น่ากลัวอยู่ แต่เรายังไม่ เคยเจอนะ
Ederson starts between the posts. Bernardo Silva plays with Kevin De Bruyne in the centre of midfield and handed the task of playing up front.
โอ้โหแล้ว มัน ยกข้ามมา ยังดีครับกองหลังเราได้อยู่โอ้โหแต่มันมาได้ครับมาด้านซ้ายครับ ซ้ายมือเราอย่างนี้ยังไงเบอร์ดาดี้ ชายติดเรียบร้อยอ่ะ ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะท่านผู้ชม เผลอตัดสินที่ลูกโทษอีกซวยเลยพูดตรง ยังไงโอ้โหเชียร์เบอร์บอย เดอะบอยเอ้ยกองหลัง
Superb defensive judgment to end the...
เราสวยครับ แต่เรายิงไปสามศูนย์แล้วอะเออ ได้แล้วมั้งเนี่ยพูดตรงๆ
Could be close.
กองหลังเราโคตร ดีเลยเว้ย
The final whistle, and Real Madrid hold the advantage going into the return leg.
มาแบบ clean sheet อะ ห้าศูนย์อะ ผมไม่ต้อง ทำอะไรเลยครับ
Well, they were really good today. Their approach play, their movement off the ball, and of course their finishing were excellent, as was their work rate.
คือแบบทีมเรา ทำได้ดี มากเว้ย นี่
A disciplined performance in the second leg, and they're into the final.
นอกจาก ทรงผม กับหน้าตากับฝีมือเนี่ย ก็มีอะไรละจริง หรือว่าเอนโดเราเนี่ย เฟียวครับ นี่
And under.
เอนโดมันบรรลุครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นนี่ เฟี้ยวเฟี้ยวกันไป เจอกับบาซ่าซะหน่อยครับมา เขาไหวกับเราหรือเปล่าบาซ่าเนี่ย เจอกันที่บ้านเราอีกแล้ว ซานติโกเบนาเบลครับ
Barcelona. And today they find themselves on a collision course here.
มา แต่มาดริดเรานำไป หนึ่งศูนย์แล้วท่าน
Well, this is what we think for Barcelona.
ผู้ชม
Marc-Andre ter Stegen in goal. Frenkie de Jong plays with Franck Yannick Kessié in the centre of midfield. And leading the line today,
โอเคสวย โอ้โหจุดโทษครับ
Robert Lewandowski.
แต่เรานำไปสองศูนย์แล้วนะ แต่เรา clean sheet อีกก็สวยเลยครับมาไอ้นี่ชอบยิงซ้ายนะ
This to pull one back.
นี่ไงผมบอกแล้วมันชอบยิงซ้ายเว้ย เววานอะ
I don't think anyone really questioned him.
ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาดีใจไปสองหนึ่งเอ้ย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 ล้ำหน้าหรือเปล่า
Giving the ball to the... And there's the final whistle.
สวยครับ
In a way, this game had an academic quality about it.
สอง หนึ่ง
Everyone here, including the players, just waiting for the moment when they can celebrate their accomplishments.
สวยครับยังไงเรา ก็ได้แชมป์นะ แต่จะได้ถ้วยเลยหรือเปล่านัดนี้
The trophy will soon be theirs.
ไม่แน่ใจ
Well, it's been a long wait, but it's worth it. Celebrating in front of their own fans. They've been excellent this season.
สวย ครับสวย
They fully deserve to be the champions.
And that is a vivid picture of what we associate with this group of players. It's all about the team ethic.
Real Madrid แชมป์ครับ ผม
You can see what it means to this tight-knit team. Real solidarity.
นี่ไงถ้วยบาร่าท่านผู้ชมถ้วยบาร่าลาลิก้าที่เรารอคอย
Well, this is special for everybody at the club. What a great moment for any young player.
เล่นกับ บาร์ซ่าใน บ้านด้วยไงประเด็นโอ้โห
And this is what you dream about when you start playing football.
timing โคตร ดีครับ
When you're playing in the playground, you want to win a cup. Brilliant moment.
It's a special moment in the career of any footballer.
ผมบอกเลยว่าสวยมาก Endou Mamoru ครับ
And now for the trophy lift itself.
นี่ เอาถ้วยไปเลยครับเอนโดเว้ย
Cup winner.
Well, you can just see what makes the players and the manager.
ได้ แชมป์ลาลิก้า ครับ Real Madrid ครับให้ที่สามถ้วยแล้วเนี่ยจริง
That's fantastic stuff.
There's always the element of chance at a cup competition.
สามถ้วยแล้วนะ triple แชมป์แล้วนะหนึ่งแชมป์หนึ่ง นะ
But my goodness, they've taken the rough with the smooth.
โอ้โห สวยครับนี่เบนเซม่า
And now they savour the moment.
เออเดี๋ยวซีซั่นหน้าเราก็ย้ายไป ManU นะ
Full marks to the entire team, and now they get the chance to exhale and enjoy.
สวยครับ เอนโด น่าจะเป็นโกที่ตัวเตี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์นะของการ์ตูนนะที่ของการ์ตูนของชีวิตจริงน่าจะมันก็มีคนแบบไม่สูงมากก็มีนะค่อนข้างก็มีเยอะแหละนะเอนโดก็คงจะเป็น top สิบอะครับหนึ่งในสิบโกที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะเจอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอีกนัดหนึ่งขออนุญาตแต่งตัวอีกทีนึงแล้วกันนะหนวดเขาเนี่ยมันต้อง firm หน่อยก่อนที่มันจะย้ายไปเมืองแมนเชสเตอร์กับอาร์จีโดไซโออาร์นดานเตเออเอออันนี้แหละอันนี้แหละอาร์โนจีโนไซโออาร์โน มัดซื้อลีอ่ะมัดซื้อลีอ่ะอ่าขออนุญาตเป็นลำเมืองแมนเชสเตอร์เด้อ มาครับมา เอนโดมาโมรุครับ โอ้เมืองแมนอันนี้นะสนามแมนซิตี้นะ
Well, it really should be a night of football to look forward to here at the home of Manchester City. I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
เอ๊
And what we have to look forward to is the second leg of this Champions League semi-final.
นี่บาเลยครับ อาร์เอ็นดีโอไซ อาร์นันกาเดเดลนี่
It is Manchester City
อะไรวะน่ะ
facing Real Madrid.
Well, Derek, I have to say, Real were brilliant.
เจอกันในบ้านเขาครับ โอ้แต่เรานำมาแล้วหนึ่งลูกนะ น่าจะเบนเซม่าเหมือนเดิมอ่ะยิงอ่ะ จิวบา
Introducing the start.
นี่ไงเซฟไปอีกหนึ่งลูกเว้ยจิวบาแม่งโมง แต่บานะครับบอลมานู่นแล้วน่าจะหลุด เดียว
And he's made headway. It's opened up
นี่ไงเซฟ
And he's outdone himself.
เซฟไปดิเซฟไปดิ
Wonderful save there.
โอ้โห นาทีเจ็ดสิบสองครับฮาแลนด์ครับ จุดโทษไม่ยิงตรงกลางก็ด้านข้างอ่ะฮาแลนด์อ่ะ
In it goes!
โอ้ ยเราโดดไม่ขึ้นว่ะท่านผู้ชม
Penalty.
โอ้ยโดนฮาแลนด์ยิงครับ ไม่เป็นไร จุดโทษอ่ะ เราเสียเปรียบ
And there it is, the whistle.
เราแบบทำได้ไม่ดีอยู่แล้ว
It's the end of the contest, and Real Madrid will ascend to the high altar of the Champions League final.
โอ้วินิซิอุสกับโมดริช ว่ะ มันโหด ทุกคนเลยน่ะ
Well, what a good win that was over the two games.
สวยครับไป final กันเว้ย
Their attacking play has been brilliant. If they can repeat that in the final, they have every chance of lifting the trophy.
เอนโดครับ เจอ กันเด้อ ไป final ครับเรียบร้อยครับนักเตะญี่ปุ่นคนนี้ครับเอนโดมาโมรุจาก Inazuma Eleven Japan เข้าสู่รอบ final ครับ ยูเซล
And they keep the ball rolling.
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยังไงมันก็ตามเราไม่ได้อีกแล้วอะจริงไหม ซิตี้ ได้เจอกับแอตมาดริดครับหนีมาเจอกันอยู่เนาะ ก็เรียบร้อยคุณแค่นั้นแหละท่านผู้ชมไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะ ก็ยังไปกินชีสลีดเดอร์เหมือนเดิมครับโอ้โหสองร้อย ยี่สิบเจ็ดล้านก็คิดเอา ว้าว โอเคครับแมตช์ final นะนัดสุดท้ายของเราละ โอ้ย ฟิออเรนติน่า ได้คอนเฟอเรนซ์ลีกครับ อาร์เซนอลครับชนะยูโรป้า ถึงเวลาอย่างเราของเราแล้วฮะสุดหล่อบอดินขออนุญาตเปลี่ยน นี่แป๊บหนึ่งเปลี่ยนทรงผมหน้าตาแป๊บหนึ่งครับเราจะไป ManU แบบนี้ไม่ได้ เราต้องให้หล่อที่สุด ทรงผมครับมาโอ้มีทรงหนึ่งอย่างเฟี้ยวเลย ทรงนี้ครับมา ย้อมผมด้วย เราจะไปเอาแชมป์ไปด้วยกันครับ ด้วยด้วยนี่แหละนี่ลุคใหม่ สู่แมนแมนเมืองแมนเชสเตอร์ครับอ่า Real Madrid เจอกับแอตเลติโกมาดริดครับ มีเดปายกิสมันนะฝั่งโน้น แต่เรามีครับเอนโด มาโมรุ มีเจฟเฟอร์สันเลอมาด้วย จอเรนเต้โกเก้ หลังห้าเลยนะ เหมือนเขากลัวเราอะ อย่าไปหย่องครับเพราะนะสุดท้าย เราจะเป็นฝ่ายชนะพูดแค่นี้แหละ
Well, there's nothing quite like this occasion. Welcome to the UEFA Champions League final. The best two teams in Europe this season preparing to go head-to-head for the crown.
ถ้าไหวก็มา
This is Derek Rae in the commentary position, and I'm joined as always on these big occasions by Stuart Robson.
final ครับ นี่ถ้วยยู ฟ่า
It's Real Madrid against Atletico Madrid.
ลีกสเปน นี่เขาไม่ค่อยมี ลิขสิทธิ์เนาะ
Well, Derek, we've got some of the world's top players out there tonight, so this has to be a great game, doesn't it?
ดูดิ สนามมัน นี่สนาม แอตเลติโกมาดริด ก็อย่างนี้อันนี้เลยปะ
I just hope we see both sides.
ไม่แน่ใจ หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับตอนนี้มาดริดเรา ทำให้ดูว่าเราไม่ได้มีดีแค่เส้นผมเว้ยมาเลย ขอแค่ซัดมาขอแค่ซัดมาคิดมัน
Griezmann. And this is the starting lineup.
หนึ่งศูนย์อยู่นะท่านผู้ชม
Koke tasked with taking it. And did his job defensively.
เมมทุกแมตช์ โอ้โหชิบหายแล้ว ลูกนี้ต้องเซฟไม่ได้
And this for one one.
เออ
Could be dangerous. And problem solved for now.
สวยครับสวย ยังหนึ่งศูนย์อยู่นะมาดริดนะ แต่บอลมาแล้วครับบอลมาแล้ว นี่ไง
Fine goalkeeping to push that away. And there it is!
แต่เรียบร้อยครับ
Real Madrid,
Real Madrid ครับ
Champions League winners!
แชมเปี้ยนลีกครับ
Well, just look at the emotions out there.
แชมเปี้ยนลีก winner ครับเรอัลมาดริดครับ
Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
เรียบร้อย น
But we've got the right winners here.
ี่ ยินดี ด้วยกับน้องคน
They fully deserved it on the night.
นั้นที่ขอมานะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับทำตามความฝัน สำเร็จครับ
For these players,
เอนโด มาโมรุ
well, it's the night of their lives,
แชมเปี้ยนลีก winner ครับ
and they're determined to enjoy every millisecond.
อ่า ซีรีส์โกเอนจิก็โกเอนจิก็ ทำได้สำเร็จนะ
Well, they have to make the most of this, don't they?
เออ ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ
It's a great What an achievement from them.
แต่นั้นไม่ไม่น่าจะใช่แชมเปี้ยนลีก
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
นะครับ ไม่ แน่ใจ
Is the presentation of the coveted Champions League trophy.
มาแล้ว ครับท่านผู้ชม คะแนนได้ แชมป์ลีก แต่เอนโดได้แชมเปี้ยนลีกเลย ครับท่านผู้ชม
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
มาเล่น กับ Real Madrid ไง เป็นไงล่ะฮะ
They'll be going mad in the next few moments.
ตั้งแต่มีโก ตั้งแต่มีเอนโด เอนโดก็จัด
The Champions League winners,
ให้เลยนี่ท่านผู้ชม
Real Madrid.
Well, this is what they wanted.
อาจมาร สยบฟ้าอะไรอะ
What a moment for these players.
ก็จัด ให้หมด
They've worked so hard to win this trophy. They've been fantastic.
And you can feel the emotion.
ฟีฟ่าแชมเปี้ยนลี
Natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign.
ก ก็คือคงคอนเซ็ปต์ของเอนโดนั่นก็คือมันก็มีผ้าคาดหัวนะนี่ก็มีเหมือนกันปะ
Memories, memories.
ยางรัดหัว
What would a celebration be without the chance to enjoy it
เรียบร้อย ครับเอนโดมารุโมโมรุครับ ได้แชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยนะ
with your own supporters?
สรุปแล้วเขาได้ทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า
Well, these fans have certainly played their part, haven't they?
แชมป์นะ นี่เบน เซม่า
They'll savour these moments. They've travelled far and wide to follow their team.
สวย จัดๆ เลยครับท่านผู้ชม
They're loving every minute of it, and why not?
โอ้ ดาวรุ่งนะโกดาวรุ่งจากอินาซึมะเจแปนนะ
They deserve it.
Performance of fire as well as ice. They held the nerve when that was necessary.
ไม่น่าเชื่อนะ มาที่นี่เขาก็จะจัดให้ครับ
And these celebrations will run long into the night.
ย้อมผมใหม่เพื่อนี้เลยเนี่ย เพื่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยเนี่ยท่านผู้ชม
Well, these are the moments they have to make the most of.
โอ้โห
It doesn't happen very often, does it?
ถ่ายรูปถ่ายรูป
These will be photos to cherish for years to come.
หนึ่งในโกอายุ น้อยที่ค่อนข้างจะ
Brilliant stuff.
เก่งที่สุดในโลก
And you are looking at the best
รองจากดอนดอนโรม่าเลยก็ว่าได้นะ
top side in Europe.
ดอนดอนโรม่าก็ราคาไม่แพงขนาดนี้จริง เรียบร้อยครับ มาแล้วอีกหนึ่งแชมป์ สุดยอดฮะ เป็นดาพี่แมทด้วย โอ้โห ไม่ต้องไปไหนไกล ชิงกันเอง โอ้เรียบร้อยฮะ สองศูนย์ครับแอตเลติโกมาดริด แล้วคือแบบเซฟจุดโทษด้วยไง มันก็เลยขังไปอีกนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับ ได้เวลาย้ายไป premier league ครับ โอ้โหใครวะเนี่ย หน้าตาน่ากลัวมาก นี่ฮะ ได้ทั้งหมด สี่ แชมป์นะท่านผู้ชม เป็นยูฟ่าซุปเปอร์คัพหนึ่งนะ อาร์ หนึ่ง โคปาเดเอสปาน่าหนึ่งครับ แล้วก็ซุปเปอร์โคปาอีกหนึ่งเป็นสาม แชมป์ลีกอีกหนึ่งเป็นสี่นะท่านผู้ชม เอสซีซั่นก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะไปเริ่มใหม่กับปีศาจแดงเมืองแมนเชสเตอร์ เพราะว่าเซ็นสัญญายืมตัวไป เราไปเล่นให้เขา นี่มาละ มาแล้วเว้ย premier league ครับ premier league มันต้องการตัว โทษที เราดูลุคใหม่ครับ สวัสดีครับโค้ช เทนฮากหน้าโคตรเหมือนนะ ตอนแรกคนไม่เหมือนนะ อันนี้เหมือนแล้ว นี่คาเซมิโร่ครับ นี่ สวัสดีครับแน่เอนโดมาโมรุ เย้ มาแบบสตาร์ พร้อมมาสตาร์นี่ เอนโด มาโมรุครับผมก็ ขออนุญาตดูค่าตรงค่าตัวนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ครับ คือตอนอยู่ที่มาดริด ราคาแบบแพงซัดๆเลยครับท่านผู้ชม เกือบสองร้อยล้านครับถ้าอยู่ต่อแต่นี้ค่าตัวแบบเฉลี่ยแล้วไง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับซีรีส์ เอนโด มาโมรุนะครับผมก็พา Real Madrid ได้แชมป์เป็นสี่แชมป์นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าสุดยอดมากนะเป็นโกอายุน้อยที่ มูลค่าค่าตัวเนี่ย ตีไปนู่นแล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับเด็กเอเชียด้วยท่านผู้ชม แล้วไม่น่าเชื่อครับ แล้วดูฮะ ลงเล่นไปทั้งหมดหกสิบเกม ชนะไป ห้าสิบหกเกมครับ คลีนชีทไปสามสิบสองเกมก็ครึ่งต่อครึ่งเลยเว้ย คือแบบโหดมาก ค่าตัวคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน แต่ซีซั่นที่แล้วแหละค่าตัว อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าล้านนะเท่าที่ดูล่าสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้าน ก็คือตอนจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราไม่ได้เข้าไปดูไงแต่น่าจะทะลุสองร้อยล้านไปแล้วนะก็คือแบบว่า นี่คือมาหาประสบการณ์ต่อที่ premier league นะครับก็ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์ นี้นะก็ เดี๋ยว อาจจะมีตัวละครจากการ์ตูนคนอื่น มาอีกที่จะเป็นซีรีส์สั้นๆ หก สี่ สี่ถึงหกตอนว่ากันไปนะครับแล้วแต่ อันนี้กันไปนะก็ ก็สำหรับโกเอนเฮ้ยโกเอนจิอีกแล้วโอ้โกเอนจิก็ไปดูได้ เราทำจบไปแล้วนะสำหรับโกเอนจินะครับก็ สำหรับเอนโด มาโมรุนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็น้องที่ขอมาดริดมาตอนนั้นนี่ก็จัดให้แล้วนะมาดริดได้แชมป์ไปแล้วครับสี่แชมป์โอเค เดี๋ยวคนต่อไปจะเป็นใครต้องติดตามชมนะ แต่ขอใบว่ามาจากนี่แหละไรมงเหมือนกันนี่แหละ แต่เป็นกองกลางเดี๋ยวจะเป็นกองหลังต้องมาดูกันแต่ลีกที่เราเริ่มต้นเราจะไม่ คือผมไม่อยากเริ่มทีมใหญ่ละคุณผู้ชมอยากจะไปเริ่มแบบทีมเล็กๆเอาเป็นว่า ซีซั่นหน้าเจอกันครับผมบุนเดสลีกาเยอรมัน สักทีมหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ทีมไหนเหมือนกันแล้วเจอกัน